ทุกคนค่ะวันนี้นะคะมินจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับการที่เป็นมือใหม่ การทำกิจการหรือเป็นเจ้าของธุรกิจที่ไม่ได้ในเป็นออนไลน์นะคะเป็นธุรกิจที่มีหน้าร้าน แล้วมันเป็นเรื่องหลังบ้านที่ใครๆไม่ค่อยมาบอก มินเห็นในกลุ่มเซ้งต่างๆ หรือว่ากลุ่มอะไรต่างๆ ก็เห็นคนอยากจะเริ่มมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากจะเริ่มทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งวันนี้เราก็เลยอยากจะมาบอกว่าควรจะรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ นี่ไปรวบรวมจากประสบการณ์ตัวเอง แล้วก็อ่านคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่มินทำ test post ขึ้นมานะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องทุนค่ะ หลายๆคนเข้าใจแบบนี้ค่ะทุกคนหลายๆคนนะมินเน้นย้ำว่าหลายๆคนคือเข้าใจว่าทุนในการเริ่มต้นเนี่ยคือทุนแค่ตอนลงธุรกิจ มินเคยเป็นคนนั้นค่ะที่เด็กมากๆ ไม่เคยทำธุรกิจเลย แล้วคิดว่าการลงทุนทำธุรกิจคือมันต้องใช้แค่ทุนครั้งแรก เช่น เราจะเปิดร้านกาแฟก็คือทุนแค่ซื้อเครื่องใช่ไหมทุนแค่เปิดร้านอะสมมุติว่ามีสักประมาณหลายแสนจนถึง1 ล้านตุ้มเดียวจบ จริง ๆ แล้วไม่ใช่ค่ะทุกคนถ้ายิ่งเราเป็นมือใหม่ หรือว่าเรายังไม่เคยทำธุรกิจมาก่อน สิ่งที่จะต้องมีอีกทุนหนึ่งเขาเรียกว่าทุนของสายป่านค่ะ คือเราจะต้องมีค่าเช่า ค่าพนักงาน ค่าวัตถุดิบสำรองไว้อย่างน้อยนะ น้อยๆเลยนะทุกคน 6 เดือนค่ะ อันที่2ค่ะคือเรื่องของคนค่ะ เราก็คิดว่าเป็นเจ้าของธุรกิจแค่ลงทุนมันก็น่าจะจบแล้วนะ มันไม่พอค่ะทุกคน มันต้องมีเรื่องเกี่ยวกับการคัดคน การกรองคนนะคะ พนักงานต่างๆนะคะ มันสำคัญมากๆเลยทุกคน ยิ่งถ้าเป็นธุรกิจที่มันจะต้องใช้คนนะคะ เช่นเป็นร้านอาหารหรือร้านอะไรก็ตามที่มันจะต้องใช้คนเยอะๆนะ เราจะต้องกรองคนแล้วก็มีการคัดเลือกคนให้ดีๆค่ะทุกคน ถ้าเราได้คนที่มีประวัติไม่ดีหรือว่าได้คนที่ไม่โอเค ทุกข์ใจระยะยาวเลยค่ะทุกคน อันที่3นะคะก็คือเรื่องของทักษะค่ะทุกคน ถ้าวันนี้มีทุนอย่างเดียวไม่พอนะ ถ้าเป็นคำว่าธุรกิจแบบระดับเล็กด้วยนะ หรือว่าธุรกิจอะไรก็ตามนะทุกคน มีนเคยประสบพบเจอมาแล้วนะ ถ้าเราไม่มีทักษะอย่างเช่นถ้าเราแบบจะเปิดร้านเสริมสวย แต่เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเราอาจจะไม่ได้ทำเองก็จริงนะคะทุกคนเราจะมีทุนในการที่แบบว่าจ้างพนักงานก็จริง แต่มินจะบอกอย่างหนึ่งทุกคนคืออะไรรู้ไหม ถ้าเราไม่มีพื้นฐานลูกน้องจะมองเราไม่เก่งค่ะ แล้วพอลองมองเราไม่เก่งความเชื่อถือก็ไม่มีค่ะ แล้วเราก็จะไม่เข้าใจในเนื้องานหรือปัญหาที่เกิดขึ้นหน้างาน เพราะฉะนั้นทักษะพิเศษหรือทักษะสำคัญของธุรกิจนั้น ความชำนาญความช่ำชองก็ต้องมาเช่นเดียวกันค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะทุกคนคือ mindset ของการเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือพลังใจของการเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือความเข้าใจธรรมชาติของธุรกิจค่ะทุกคน หลายๆคนไม่เข้าใจค่ะว่าช่วงที่เปิดแรกๆร้านอาจจะเงียบหน่อย ต้องทำการตลาดหน่อย ต้องทำนู่นนี่นั่นหน่อย ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของธุรกิจนะคะ มี mindset ที่แข็งแรงมากพอ ยังไงธุรกิจก็รุ่งอยู่แล้ว ถ้าเราทำด้วยใจนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ Min อยากจะบอกทุกๆคนนะคะว่ายุคนี้มันเปลี่ยนไปไวมากๆค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยากเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ หรือคุณกำลังมองหาทำอะไรอยู่ ตอนนี้ Min เปิดรับแฟรนไชส์ออนไลน์ค่ะ เป็นธุรกิจที่เราไม่ต้องปวดหัวกับระบบหลังบ้านเลยค่ะ ไม่มีทักษะไม่มีประสบการณ์ก็สามารถทำได้ เพราะเรามีระบบจับมือทำจนกว่าจะเป็น ซื้อแฟรนไชส์แค่เพียงครั้งเดียวในออนไลน์มีสินค้าให้ทำมากกว่า 200 รายการนะคะ มีคนที่มีผู้เชี่ยวชาญสอนให้กับคุณแบบหมดใจเลยนะคะกำไรมาจากความสามารถของเราความขยันของเรา ใครที่สนใจอยากทำตลาดนะคะ ที่เป็นเครื่องมือแพทย์ gadget นะคะ หรือธุรกิจเบาตัวโดยที่ไม่ต้องมีลูกน้องต่างๆนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจได้เลย เดี๋ยว Min จะติดต่อกลับไปนะคะทำได้ 50 กว่าประเทศทั่วโลกด้วย เจอกันนะคะ เจ้าของธุรกิจทุกคน